เขาเริ่มก่อนนะคะ เขาทำร้ายอาหนูค่ะ แล้วก็
ถ่ายเนี่ยพวกพวกมึงเอามีดมาถ่าย พวกมึงเป็นคนถือมีดมาเอามีดมาถ่าย
ตอนนั้นแม่ผมจะไปเคลียร์กันครับ แล้วทีนี้ผมกำลังจะไปตัดกล้วย
อ่า
แล้วทีนี้แม่เขาโทรมาให้ไปเคลียร์เรื่องเพื่อน
อืม
ที่โดนที่โรงงานปูนนะครับ
อืม
อ่าแล้วทีนี้ผมไปคุยเสร็จปุ๊บแม่แม่เขาก็คุยดีครับ แต่เขาก็มาเปิดเพื่อนผมก่อนแล้วทีนี้ผม
เขามาต่อยเพื่อนเราก่อน
พอเปิด ใช่ครับเปิด
วันวันนั้นเราไปกันกี่คน
หกคนครับ
หกคน
หกคนสองคันกับหกคน
อ๋อหกคนสองคันอะ
อืม แล้วไปถึงก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ
มาถึงเขาก็ต่อยเลย
คือเพื่อนผมเนี่ยจะไปห้ามคนที่ผู้หญิงฝั่งนู้นนะครับ จะไปตบแม่ผม
อ๋อผู้หญิงทั้งฝ่ายรถปูนจะไปตบแม่เรา
แล้วทีเนี้ย อ่าใช่ครับ แล้วทีเนี้ยผมก็เพื่อนผมอ่ะจะไปห้ามแม่ผม
อ่า
อืม
เพื่อนเราผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงเอ้ยผู้ชายครับ
ผู้ชายจะไปห้ามแม่เรา
ใช่ครับ
เออเอาไงต่อ
แล้วเนี้ยผมก็ ผมก็โดนเห็นเพื่อนโดนต่อยแล้ว ผมก็เข้าไปเปิดตามเลยครับ
เราเราก็เข้าไปต่อยเขาตามเลย
ใช่ครับ
แล้วฝ่ายคู่กรณีเรามีกันกี่คนเรารู้ไหมตอนตอนนั้น
ไม่รู้ครับ ตอนนั้นมึนมึนมากเลยครับ
อ๋อ เรา
เราก็โดนกระทืบ
ใช่ครับ
อืม ของเราเจ็บกี่คนบายหกคน
เจ็บสามครับ
สาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไร
ทะเลาะครับทะเลาะกันครับ
ก็ ก็คือเพื่อนเรา
ใช่ครับ
ก่อนอันนี้ก็ทำงานที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ทำงานที่โรงปูนเนี่ย แล้วก็เคย
น่าจะ คุยแบบไม่รู้เรื่องอะครับ แบบทะเลาะกันในนั้นอยู่แล้วครับ
อืมแต่สาเหตุอะไรเราไม่รู้
อืม
ใช่ครับ
รู้ว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนอ๋อแล้วก็แม่เราเนี่ยเป็นคนโทรให้เราพาเพื่อนไปเคลียร์
ใช่ครับผม อาครับ
อืม แล้วแล้วเพื่อนเราออกจากบริษัทโรงงานปูนไหมยัง
ออกแล้วครับ
ออกไปแล้ว ไปถึงก็จะมีผู้หญิงมาทำร้ายแม่เรา เพื่อนก็เลยเข้าไปห้าม
ครับผม
จากนั้นเพื่อนก็โดนกระทืบ เราก็เลยไปช่วย
ครับผม
สาเหตุมีแค่เนี้ย เรื่องมันมีแค่เนี้ย
ใช่ครับ
อืมแล้วเราได้แจ้งความไหม
แจ้งครับ แม่ แม่ของเพื่อนผมแจ้งครับ
อ่า แล้วตำรวจว่าไงบ้างครับ
ตำรวจผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้ไปด้วยครับ
อืม แล้วเราเจ็บตรงไหนมั่ง
ผมไม่ ผมก็โดนวันนั้นไปว่าปวดหัวเฉยๆครับ ก็กินยาแก้ปวดหัว
อืมตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วแล้วเนาะ
หายแล้วครับ มันไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
อืม
นะครับผม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าให้ผมอ่ะไปกับเป็นเพื่อนเขาหน่อยคือเขาบอกว่าน้องเนี่ยมาฟ้องว่าไอ้พวกเนี้ยเนี่ยคือมากำรถแล้วกำเบรกรถแล้วดับดับดับเครื่องยนต์
หมายถึงใคร
หมายถึงเอ่อพวกนั้นอ่ะพวกโรงปูน
พวกที่พวกที่อยู่โรงปูน
ใช่ครับมาใช่ครับมากำเบรกใช่ครับมาดับรถ
อ๋อดับเครื่อง อืม อืม
แล้วทีนี้รถอ่ะคันนั้นคือเป็นรถอาแต่อาผมไม่ยอมคือว่าเหมือนเขาเขาก็ห่วงรถของเขาอะครับ
อืม
เขาก็ขึ้นมาคุยตอนแรกก็คุยมันก็ไม่เชิงดีครับมันก็มีเหมือนขึ้นเสียงนิดนึงทางทางฝั่งนั้นนะครับ
เขามาคุยว่ายังไงบ้างอ่ะ
เขาบอกว่าให้ให้อ่าให้คนที่ต้นเรื่องครับก็คือเป็นน้องอ่าเป็นน้องชายผมที่เป็นลูกของเขา
อืม
อืม
ขึ้นมา แล้วทีนี้พอขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็คุยก็คือ มันก็ไม่เชิงดีครับเขาก็เหมือนเริ่มมีปากเสียงกันแล้วพอมาถึงที่ว่าน้องมาถึงนะครับ พอหลังจากนั้นเขาก็ อ่ามีปากเสียงกันเลยขึ้นขึ้นเสียงกันเลยครับผม แล้วก็อ่าผู้หญิงในคลิปอะเขาอ่าอ้วนๆเขาก็จะไปทำร้ายอา
อืม
แล้วทีนี้คือพี่พี่ผมที่เสื้อสีเทานะครับ
อืม
จะไปห้าม แล้วก็โดนต่อยก่อน แล้วเพื่อน
คือผู้หญิงใช่ไหม
ใช่อ่าใช่ครับ
อืม อ่า
แล้วทีนี้อ่าเพื่อนผมอะครับคนคนไอเนี่ยก็จะไปห้าม จะไปไปแบบไปห้าม
ก็เลยโดนเลย
ก็เลยโดนเลยเลยช่วยเพื่อน
อืมจากนั้นเขาก็ลุมยำเราเละเลย
เละเลยครับ แต่ว่าอีกสามคนที่พูดถึงก็คือว่าเอ่อไม่ได้เกี่ยวข้องครับคือผมพาอีกสามคนออกมาก่อนเพราะว่าไม่อยากให้มาเกี่ยวข้องกับตรงนี้
อืม อืม เขาก็เลยกระทืบสามคน
เพราะว่า ใช่ครับสามคนนั้นที่อยู่ใช่ครับผม
อืม เราโดนไหม
ไม่โดนครับผมออกมาใช่ครับพาเพื่อนออกมา
อืมเพราะเราออกมาก่อน
แล้วฝั่งเขามาเยอะไหม
ฝั่งเขามาเกือบสิบคนเลยพี่ตามในคลิปเลยครับผม
อืม เป็นวัยรุ่นโตๆงั้นเลย
ใช่ครับอายุคนมีอายุแล้วครับผม
อืม
ไอ้เรื่องดับรถเนี่ยคือเราเขากำลังเทปูนเราขับผ่านหรือว่ายังไง
ใช่ครับ อ่าไม่เกี่ยวครับอันนั้นคือทางที่เธอทำทำครับไม่เกี่ยวกับโรงปูนเลยโรงปูนก็คือส่วนของโรงปูน
อือฮึ
อืม
แล้วเหมือนว่า ตอนเขากลับมาใช่ไหมเขาเหมือนเขาโทรเรียกกันมาว่าอ่าเนี่ยมาให้มาเคลียร์คนขับรถเนี่ย แล้วคนขับรถปูนก็มาเหมือน เหมือนจะชนด้วยครับ ผมพ่อผมบอกอ่าผมบอกว่าเขา
ไอสาเหตุที่ดับรถเนี่ยเขาดับเพราะอะไร รู้ไหม
เหมือนจะเรียกเรียกคุยไม่ก็อ่าเรียกเคลียร์สักอย่างนะครับ
อืมเพราะว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนอืม
ใช่ครับผม แต่ว่าแต่ว่าอ่า น้องผมเนี่ยที่ไม่เกี่ยวในตอนแรกใช่ไหมครับเขาบอกว่ามึงเก๋าเหรอเขาบอกงี้เขาบอกว่ามึงเก๋าเหรอแล้วถามว่าทำไมถึงพูดกับน้องอย่างนั้นเขาบอกว่าก็น้องผมน่ากวนตีนเขาเลยพูดอย่างนี้
ชี้ไป เอา
อ๋อตรงนี้เลยนะใช่ไหมเส้นทางนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เขาเรียกอันนี้มันถนนจะจะจะไปไหนเนี่ย
คือออกเส้นลำลูกกาก็ได้ครับ
อืม